ร้านKawip Shop มีบริการแมปต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า วี สี่ มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมมาเนี่ยอย่าลืมทักเพจด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กันในแมปที่ชื่อว่า Muyong Piece เช่นเคย นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา เอ่อทำดาบมายคราฟกันนะครับ แล้วก็ ดาบคิริโตะนะครับ แล้วก็ลองจะลองสุ่มผล จะลองสุ่มผลด้วยนะกันเพราะว่ามีผลใหม่มาคือผลไก่ใช่ไหมแล้วก็ อีกอันนึงเนี่ย อันนี้เนี่ยขอไม่ทำในคลิปแล้วกันเพราะว่าทำไม่ได้นะ ก็คือ เจ เค อะ เจ เค เนี่ยผมขายแค่อย่างเดียวแต่แบบ ลงมาหลายชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้สักทีเลยช่างมันก่อนแล้วกันนะ เรามาทำสามอย่างใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะอย่างแรกเลย นะ ขอมาลองสุ่ม ไก่ท่าหน่อยแล้วกันนะเผื่อออก คืออันนี้เนี่ยผมเพิ่งจะ เอ่อลงโปรแกรมใหม่นะ ก็ถ้าเสียงมันเบาดังหรืออะไรก็บอกว่าในละกันเดี๋ยวไปปรับให้คลิปหน้าแล้วกันนะ ก็ เอ่อ มันเขียนว่าอะไร มันเขียนว่าไก่ชิคเก้นเลยใช่ไหม ผมว่าแปลไทยจะง่ายกว่านะ น่าสิ แปลไทยจะง่ายกว่า เออ นั่นแหละ ผลไก่นี่มันต้องสุ่มจากตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ปะ หรือว่า ผลสุนัข สุนัข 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 อืม สุนัข what the fuck สุนัข สุนัข ผมว่ามันก็น่าอยู่นี่นะมั้งไก่ เอ่อ ถ้ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวไปทำดาบก่อนแล้วกันนะ ฮะ ทำไมมันออกแต่หมาวะเนี่ย หรือว่าไม่สุ่มอันนี้เหรอ อืม อันนี้มันสุ่มไอเทมอะ เนาะ ไม่น่าออกอันนี้ป่ะ มันเป็นไอเทมป่ะคุณดู น่าจะไม่ใช่อันนี้แหละ น่าจะเป็นเมื่อกี้แหละ แต่แค่เราสุ่มไม่ได้นะ เออ เกลือนะ เกลือ เกลือ โอเคก็ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยว เอ่อ ข้ามก่อนแล้วกันนะ โอเคมา เรามา ทำดาบมาก่อนแล้วกัน นั่นคือดาบคิริโตะนะครับ ซึ่งดาบคิริโตะเนี่ยนะ คุณดูอย่างแรกเลยนะครับ นี่เลย ให้เราเนี่ยมาหาครับ นี่สองอย่างนี้ครับ หามาอย่างละหนึ่งนะ ซึ่งผมก็ทำการหามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยให้เราไปที่โลกสองนะครับผม ใช่โลกสอง เอ่อ ไอเทมเนี่ย ขอแปลเป็นอังกฤษกลับก่อนนะ นี่นะครับ เตรียมมาแล้ว เอาไหนอีก อันนี้ใช่ปะ เตรียมมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไปหาจากโลกสองนะ นี่ ไป มาแล้วไอ้หนัง ก็นะครับอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยตรงมานี่เลยนะ เอ่อเกาะไม้เนี่ยมันก็จะอยู่ข้างหลังเกาะบอสนะ เสียงซ้ายมานิดนึงนะครับมันก็จะเจอแล้วนี่ใกล้ๆเลย อันนี้เนี่ยนะเราต้องหาเป็นไม้นะ ไม้โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ยากง่ายๆนะครับนี่ โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็หามานะประมาณสามอย่างนี้เนาะ อ่ะอันนี้หนึ่ง เอ่อสองนะครับแล้วก็ไม้เนี่ย ไม้ไม้อ่ะเนี่ยครับสามอันนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาอยู่นี้เลยนี่จะมีคีโตะยืนอยู่นะครับก็ทำได้เลยนะ นี่ นี่ครับได้มาแล้ว ดาบคีโตะนะครับคุณดูนี่ประมาณนี้อืมจ้าบเลยนาง มามาลอง skill กัน skill Z เอ้ย แอบกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง skill Z อีกทีหนึ่ง นี่ประมาณนี้ skill X อุ้ย ไม่ธรรมดา skill C skill V F โอเคมี ทั้งหมดสาม skill นะ <laughs> กูชอบทำลำว่ะจริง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 โอเค ต่อไปเนี่ยก็เป็นดาบไก่นะผมดาบไก่ ดาบไก่เนี่ยครับอย่างแรกเลยนะให้เราไปตีไก่นะซึ่งไก่เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงฮะ อะไรวะเนี่ยทะเลหายไปไหนวะ <laughs> ทะเลเฮ้ยทะเลมันหายไปไหนวะเนี่ยช่างมันเถอะ นะครับก็ โหผมผมว่าเรา reset ดีกว่านะทะเลเอาเดี๋ยวเอาพอจะ reset ทะเลกลับมาเฉยอะไรวะเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะนะครับมาได้ก่อนแรกนะมาตรงขวานะครับผม ไปตรงที่มีรูปปั้นนะ ใช่เป็นรูปปั้น แล้วก็ตรงรูปปั้นเนี่ยมันก็จะมี เกาะใหม่เกาะหนึ่งคือข้างหลังนี้ ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เลย นี่ฝั่งซ้ายตรงนี้ น่าจะเกิดทุกๆห้านาทีนะไอ้ไก่ตัวเนี้ยนะครับน่าจะประมาณห้านาทีนะ อ้าวไม่ไม่ห้านาทีแล้วเกิดแล้วหรอโอเค งั้นก็ขอลองใช้ดาบคีโตะฟันหน่อยละกัน โหถึกนะ ถึก ถึกจัดจัดเอาว่าสมมุติว่าเราตีตายแล้วกันนะอ่าตีตายก็มีโอกาสได้ชิคเก้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งผมก็เตรียมมาแล้วนะครับผม ไก่ ไก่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  อะเจ๊ ไม่ได้เก็บเหรอ อ๋อเดี๋ยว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  เออ เออ อันนี้ปะอ๋อนี่โอ้โหตกใจด้วยไม่ได้เก็บมา เออนี่นี่ได้ละ มาเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเป็นเอ่อดาบออโตมิกละกันนะเพราะว่า ดาบนี่มัน ไม่ไม่ไม่ค่อยจ้าบอะ <laughs> โอเคนะครับ เมื่อกี้กูไปผิดทางนะ <laughs> กูไปผิดทางก็อ่ะไปไปไปที่เกาะเดิมนะ แต่ว่า ตอนแรกเนี่ยเราเอียงซ้ายใช่ไหมเราเปลี่ยนใหม่เรามาเอียงทางขวาแทนนะนี่ทางขวาทางขวา ทางขวาเนี่ยมันก็จะมีเกาะใหม่นะนี่ เป็นเกาะหินนะครับผมทำไมทะเลทะเล ทะเลมันชอบหายฮะกลายเป็นแบบกลายเป็นเกาะลอยฟ้าไปแล้วน้อง นี่ ตรงนี้เลยนะแต่ว่ายังทำไม่ได้นะเราต้องตีพวกนี้ก่อนนะเพื่อจะ หา orb นะครับนี่โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเราก็จัด atomic เลย นะผมว่าออก ของจริง เขาบอกเลยว่าใครทำ atomic เกมนี้มาบอกว่าโคตรคุ้มนะ ใช้ได้โคตรดีอะ แต่นานหน่อย <laughs> แต่แรงจริง โอ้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 บัดบัดบัดวัดวัด พี่ก็ให้กูเยอะเกินนะ <laughs> พี่ก็ให้กูเยอะเกิน เอาไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ย อ่าเนี่ยครับ ทำได้เลยนะครับนี่ได้มาแล้ว นี่ ดาบไมคราฟนะดาบไมคราฟ โอเคมาลอง skill กันนะผม skill Z ปล่อยหินไป skill X ฮะ มันต่างกันไงวะ Z X C V ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็เชียร์แล้ว Z Z กับ X ก็มีแต่ C กับ V ไม่มีอะไรนะ นะ Z อ๋อมันเป็นหิน ส่วน X เนี่ยน่าจะเป็นดาบไหม X เป็นดาบ โอ้เข้าใจแล้วล่ะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคก็ อย่างต่อไปที่เราต้องทำให้ได้ก็คือหาผลไก่นะ ต้องมันเกลือจังวะ อืม เอ้ you know โอ้ได้ละ ผลไก่ ขออนุญาตชิมนะ อ่ะมาลอง skill กัน skill Z อะไรวะเนี่ย ประตูมิติเหรอเฮ้ยเท่อยู่นะ อ๋อไม่การปล่อยไก่ไว้แบบนี้แล้วก็ skill X X X คืออะไร อ๋อ X ปล่อยไก่เมื่อกี้นี่หว่า อ๋อโอเคช่างมันเถอะต่อไป skill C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  V ฮะ เชี่ยสาบานนี่คือเลือดใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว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  ไม่ไม่พี่พี่ก็เยอะโพดแต่บางทีนะนะครับ ไม่กอด เอาไปตีอะไรเนี่ยตีบอสเหรอ <laughs> ถึกจัดเลยนะ ไหนไหนขอ ถ่ายปกสักหน่อยแล้วกัน react เลย โอเค ทั้งนั้นก็ขอปิดคลิปเลยค่อยกันนะคลิปนี้ก็ไอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม พี่กลับมาได้น้องนะฟีเฟอร์ขึ้นเชื่อความตายแล้ว อะไรครับทุกคน ชุกดูไอ้น้องรัก
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล